ก็สวัสดีพี่น้องที่รักนะคะ DaoJurai ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ Ascension แล้วก็ Higher Self เนี่ยก็คือว่าเมื่อคุณเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้อะคุณก็จะมีอาการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมากมาย แล้วก็การขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นจากโลก 3D นี้ แล้วมันต่างกันตรงไหนอะก็คือมันจะมีอาการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกนะของแต่ละคน แต่ว่าอาการของการตื่นรู้มันก็จะเกี่ยวกับวิธีการที่มันแตกต่างกันนะในการที่แบบจะได้รับการ Ascension ของดาวเคราะห์ที่เป็นแบบรายบุคคล แล้วอาการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมันก็หมายถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกของแต่ละบุคคลน่ะหลังจากเกิดของ Higher Self ที่เชื่อมต่อกับเราได้ ก็เนื่องจากมันเป็นปัจจัยทางกรรมแล้วก็วิวัฒนาการของแต่ละบุคคล แล้วก็ในขณะที่แบบอาการของ Ascension น่ะมันก็หมายถึงวิธีการที่แตกต่างกันน่ะซึ่งได้รับ Ascension แล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่แต่ละบุคคลระดับ Light Body คือจากมุมมองของจิตวิญญาณนะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะมันเป็นแบบเหมือนเป็นปัจจัยภายนอกเป็นหลัก ส่วนอาการของ Ascension มันจะเกิดจากปัจจัยภายนอกคือทางกายภาพเป็นหลักด้วย พวกเขาก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างการกลายพันธุ์ที่มีพลังงานทั่วโลก และวิธีนี้มันส่งผลต่อชีวิตของจิตสำนึกน่ะที่จมอยู่ในสนามทั่วโลก ระหว่างมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะ แล้วก็โหมด แล้วก็ความเร็วที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงภายนอก มันก็ขึ้นอยู่กับระดับวิวัฒนาการของแต่ละบุคคลการตื่นรู้ของแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน การเชื่อมต่อกับ Higher Self ในแต่ละโอกาสมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ทั้งสองปัจจัยนี้มันก็จะมีภายนอก แล้วก็มีความสัมพันธ์ร่วมกันในวงกลมก็คือที่มีลักษณะเป็นคุณธรรม คือแน่นอนนะก็คือในมือข้างหนึ่งมันมีการตื่นรู้ของแต่ละบุคคลจำนวนมากขึ้น มันเกิดขึ้นบนคลื่นของการเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็เป็นการสั่นสะเทือนทั่วโลก แล้วก็บนที่อื่นๆ แล้วก็มีมวลการตื่นรู้ด้วยในทางกลับกัน แล้วก็มีส่วนช่วยในการเพิ่มพลังงานที่เพิ่มขึ้นตลอดกาลบนโลกนี้ทำให้โลกเรามีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้น มีพลังงานแสงเพิ่มมากขึ้น แล้วอาการของ Ascension น่ะหรือว่าอาการของร่างกายของแสงก็คือมันมีการแสดงออกของการแบบเปลี่ยนแปลงที่มีพลังงานเกิดขึ้นน่ะในร่างกายของเรา ก็เนื่องจากว่าเราก็ดูดซับแสงทางจิตวิญญาณภายในแล้วก็ความเป็นอยู่ของเรามากขึ้นเรื่อยๆอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงสนามที่มีพลังของโลก ความเข้มอย่างรวดเร็วของความถี่แสงก็คือว่าการสร้างการเปลี่ยนแปลงทางแปรนะทางเคมีภายในแล้วก็โครงสร้างทางชีวภาพที่มีอยู่แล้วก็กำลังเปลี่ยนแปลงนะฐานวัสดุอย่างรวดเร็วที่โลกของเรา แล้วก็ร่างกายมนุษย์สติแล้วก็ DNA ของเราก็ถูกก่อตั้งขึ้น การผสมแสงเนี้ยคือกำลังสร้างกระบวนการฟอกขนาดใหญ่ ซึ่งสนใจแล้วก็เกี่ยวข้องกับทุกสิ่งแล้วก็ทุกคน เมื่อมนุษย์เราดูดซับแสงได้มากขึ้นนะมันก็จะมีความหนาแน่นน้อยลงตัวเราแล้วก็ในขณะเดียวกันนะก็คือในทางชีววิทยาของเราก็มันจะมีโครงสร้างโมเลกุลจากคาร์บอนที่แท้จริงมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการจัดระเบียบในตัวเองให้เป็นโครงสร้างเหมือนเป็นผลึก สิ่งนี้มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าถึงมิติที่สูงขึ้นของการสร้างสรรค์ในจิตวิญญาณของตัวเราในการเชื่อมต่อกับ Higher Self แล้วก็เชื่อมต่อกับจักรวาล โดยเฉพาะมิติ 5 มันจะเป็นแบบเป้าหมายของการเดินทางที่แบบมีวิวัฒนาการที่ยังคงดำเนินต่อไป เมื่อแสงแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเรามันก็จะแพร่กระจายในระดับเซลล์แล้วก็กระตุ้นกระบวนการในการรักษาแล้วก็การชำระล้าง แล้วเนื้อเยื่อก็ถูกนำมาเพื่อปล่อยรูปแบบพลังงานเก่า ความเชื่อที่ล้าสมัยและก็แนวคิดที่มีอยู่ทั้งหมดของ 3D มันก็ขึ้นอยู่กับความกลัวแล้วเมื่อพลังงานเก่าเหล่านี้ก็ถูกปลดปล่อยอาจมีความทุกข์แล้วก็ความเจ็บปวดมีความรู้สึกหรือความทรงจำที่ผุดเข้ามาในสติของเรา คือหลายคนเขาก็เหมือนกำลังแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันรุนแรงที่เกิดขึ้น มันก็ผ่านอาการที่แบบหลากหลายก็แพร่กระจายไปในทุกระดับของร่างกาย ในหลายมิติของพวกเขา แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่มันมีพลังเหล่านี้มันจะนำร่างกายของแสงเข้าสู่การแสดงออกที่แบบเปล่งปลั่งคือมันเหมือนร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะดูสดใสขึ้นเหมือนตัวเรารู้สึกเบาไม่ค่อยอยากทานอาหาร แต่หน้าเราก็แบบอิ่มเลยเพราะว่าเราเหมือนก็เป็นความสุขภายใน แล้วผลกระทบทางร่างกายอารมณ์จิตใจมันก็ อาจจะเกิดจากการกลายพันธุ์ทางจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยจิตสำนึกเหล่านี้ก็เรียกว่าร่างกายของอาการของแสงหรือว่าการเกิดหรือว่าการขึ้นการ Ascension อาการของร่างกายเบาบางมันจะมาเร็วไปเร็วคือในขณะที่แบบคนอื่นๆเขาแบบมีความเพียรมากขึ้นนะแล้วก็พันธุกรรมของร่างกายของเรามันก็เปลี่ยนแปลงด้วย แล้วเราก็จึงพบกับการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างเซลล์แล้วก็โมเลกุลของเรา อาการใหม่แล้วก็แปลกอาจปรากฏขึ้นคือบางครั้งเร็วหรือไม่คาดคิด แล้วอาการเก่าๆก็อาจจะปรากฏอีกครั้งที่เราคิดว่ามันผ่านไปแล้วแล้วก็เอาชนะก็คือให้เราอย่ากลัว ร่างกายของเราก็ให้เก็บมันไว้นะแล้วก็แสดงอาการออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นการปลดปล่อยมันไปในทางที่ดี เพราะว่าร่างกายเรามีความหนาแน่นเมื่อเราตื่นรู้มันจะมีการเลื่อนระดับฉะนั้นเราก็ต้องปรับระดับให้เข้ากับมิติที่สูงขึ้น มันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนะที่มันสามารถที่จะทำให้เกิดอาการล้มเหลวอย่างเห็นได้ชัดมันก็เหมือนเป็นยาที่มองว่ามันเป็นเหมือนอาการเทียบกับโรคหรือว่าทำงานบำบัดเพื่อที่จะกดหรือกำจัด แล้วหลายอาการของร่างกายของแสงมันก็คือเหมือนแทนอาการของการรักษานะอย่างลึกซึ้งของสิ่งมีชีวิตซึ่งนำมาสู่แสง ก็คือได้ยินแล้วก็ตีความเนี่ยตามมุมมองของแบบองค์รวม ส่วนวิธีการรับรู้อาการของ Ascension เนี่ยก็คือไม่มีอาการนะทดสอบทางการแพทย์หรือมาตรการที่ชัดเจนที่มันจะช่วยให้เราทราบว่าเมื่อโรคหรือความผิดปกติถูกจัดมาเป็นอาการของการขึ้นสู่สวรรค์หรือการ Ascension คือหมอไม่สามารถตรวจพบได้คืออาการที่เราเป็นมันจะหายไปใน1สัปดาห์ แล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยความเป็นไปได้หลังจากการตรวจสุขภาพแล้วแพทย์ ของคุณก็อาจจะแบบไม่พบสิ่ง ผิดปกติเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วก็คือเหมือนเป็นการตรวจสอบทั้งหมดอะว่าผลการตรวจสอบตรวจเช็คเลือดภาวะหัวใจต่างๆมันจะปกติ แล้วหลังจากที่แบบเหมือนเราอยากจะแบบ ไปตรวจสอบมากเพิ่มขึ้นเนี่ยเรามันก็ เขาเรียกว่าคล้ายๆว่ายาออโทด็อกอะมันก็จะยืนยันที่จะระบุว่าคือเหมือนทุกอย่างมันเรียบร้อยมันไม่ได้มีผลอะไรไม่ได้เป็นโรคอะไร แล้วก็ระบบการแพทย์3มิติในปัจจุบันของเราอ่ะก็รู้อยู่แล้วคือพบปัญหาที่เข้าใจในการจัดการอาการแปลกๆเหล่านี้เพราะมันจำเป็นเหมือนต้องใส่กรอบในบริบทที่กว้างขึ้นมากซึ่งแทบจะไม่เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับในระดับวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ในเวลาอันสั้น ในทางตรงกันข้ามนะคือแม้ว่าความผิดปกติของคุณนะจะได้รับการวินิจฉัยเป็นทางพยาธิวิทยาการตรวจเลือดต่างๆเนี่ยผลกระทบของแสงทางจิตวิญญาณนะที่ขยายตัว มันก็มีบทบาทสำคัญด้วยในการที่มันมีการแสดงอาการเป็นสาเหตุร่วม มันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะที่จะให้ความสนใจกับคำแนะนำภายในของคุณ Higher Self ของคุณนะแล้วก็จดจำไว้ว่าถ้าคุณนะกำลังดูข้อมูลนี้หรือฟังข้อมูลเนี้ยมันก็คือ มันจะบอกว่าคุณกำลังมีประสบการณ์ทางอาการในร่างกายของแสงของคุณน่ะถึงแม้ว่าประสบการณ์นั้นในการฟื้นฟูร่างกายที่เบาบางของตนเองก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับแต่ละคนก็ลองแสดงอาการที่พบบ่อยที่สุดน่ะก็มาดูว่ามันมีอาการทางกายภาพหรือทางร่างกายของเราเป็นอย่างไร ก็คือมันจะมีความผิดปกติของ ลักษณะเป็นเชื้อโรคไวรัสเนี่ยอาจจะเกิดไข้หวัดอะไรประมาณนี้แล้วมันมีปัญหาทางเดินหายใจด้วยแล้วก็ความรู้สึกของการ รู้สึกว่าอึดอัดเข้าไปที่ปอดด้วยแล้วก็มีอาการหอบหืดที่บอกไปแล้วแล้วก็เหมือนมีไข้หวัดไข้ฟางหนาวสั่นน้ำมูกไหลมีจามด้วย แล้วการเปลี่ยนแปลงในระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบน้ำเหลือง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินคือหัวใจก็เต้นผิดปกติใจสั่นมีลักษณะเสียวๆในส่วนบนของหัวเหมือนเรารับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วความดันโลหิตก็ไม่คงที่นะบางทีสูงแล้วก็ต่ำแล้วก็มีปัญหาหรือว่าการระคายเคืองผิวการอักเสบหรือความเจ็บปวดในกระดูกแล้วก็ข้อแล้วก็มีความเหนื่อยล้าที่รุนแรงแล้วก็ช่วงสั้นๆของความเหมือนเมื่อร่างกายเราอ่อนแอ ความ ผิดปกติของกระเพาะอาหารแล้วก็ปัญหาทางเดินอาหารเนี่ยมีท้องเสียกระทันหันโดยไม่มีเหตุที่ชัดเจนปัญหาความวิงเวียนศีรษะการประสานงานมันเป็นลักษณะการปรับสมดุลของร่างกายบางทีก็มีหูหวีดมีความไวสูงต่อเสียงปวดคอแล้วก็กระดูกสันหลังมีคลื่นไส้อาเจียนด้วยแล้วก็มีเหงื่อออกกลางคืนหรือกลางวัน แล้วก็ขาดการไหลเวียนโลหิตเรามีการสูญเสีย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความไม่สมดุลของ ต่อมต่างๆแล้วก็ข้อเท้าในแขนมือแขนแล้วก็เท้าเนี่ยแล้วก็มีเรื่องปัญหาของการมองเห็นชั่วคราวมีไมเกรนแล้วก็ปวดหัวด้วย มาดูอาการทางจิตของเราก็คือทุกประเภทนะของภาวะรู้สึกซึมเศร้ารู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวสูญเสียความทรงจำระยะสั้นความกลัวความตายที่รุนแรงแล้วก็ความฝันที่สดใสฝันร้าย แล้วก็ความกลัวที่รุนแรงของการแยกและการสูญเสียเหมือนเราแบบรู้สึกว่าถูกแยกออกมาเหมือนเราสูญเสียเพื่อน ความกลัวหมกมุ่นต่อการข่มเหงและการทรยศแล้วก็ วงจรการนอนหลับแปลกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอนไม่หลับแล้วตื่นแต่เช้าแล้วก็บางทีก็เหมือนกับ ถูกปลุกออกมาอัตโนมัตินะตี 3ถึงตี 5เนี่ย DaoJurai โดนประจำเลยเขาเพื่อให้ Higher Self ปลุกให้เรามาเพื่อเรา มา ที่จะมาเรียนรู้ทางจิตวิญญาณเชื่อมต่อหรือทำสมาธิมากขึ้น อาการทางอารมณ์มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน ความไร้ความรู้สึกทางอารมณ์เหมือนเราเฉยเบื่ออะไรพวกนี้ความไม่มั่นคงทางอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์แปรปรวนแล้วการโจมตีก็มีความโกรธความเจ็บปวดความวิตกกังวลอย่างฉับพลัน แล้วอาการของจิตวิญญาณนะ ก็คือความไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบันของเราความฝันหรือนิมิตของอดีตชีวิตที่อาจรบกวน การตื่นขึ้นมาอย่างฉับพลันมักจะกดขี่แล้วก็น่ากลัว บางทีเหมือนลักษณะฝันร้ายไปเนี่ย แล้วก็ความเข้าใจเชิงลึกอย่างฉับพลันแล้วก็ความเข้าใจของภูมิปัญญาแล้วก็ความรู้ เราก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปอย่างฉับพลันได้เหมือนเมื่อก่อนมันมีความคิดริเริ่มแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ยากลำบากที่นำเสนอตัวเองเหมือนเป็นบทเรียนของชีวิตมันก็จะมีปัญหามาทำให้เราแก้เพื่อให้เราตื่นขึ้น แล้วความรู้สึกของความเร่งด่วนในการเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วก็ในการเริ่มต้นที่จะอยู่กับความจริงนั้น ส่วนความรู้สึกที่ไม่ควรมันก็เป็นของสถานที่แห่งนี้บนโลกหรือกับคนที่อยู่รอบตัวคุณก็อยากให้ทุกคนน่ะคือปล่อยวางอาการมันเป็นทางร่างกายเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองแต่ให้เราอยู่ในภาวะที่เราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะเรามีอะไรเราก็ ใครรู้สึกโดดเดี่ยวเราก็คุยกับเขาได้ตลอดเวลาเลยอย่างDaoJuraiเนี่ยไปเดินก็คุยกับเขามีปัญหาอะไรก็ถามกับ Higher Self เราได้นะคะก็เนี่ยแหละเหมือนกับเรามีเพื่อนอีกคนหนึ่งหรือเราเป็นฝาแฝดกันนะคะก็คือขอให้ทุกท่านน่ะได้เชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ทุกคนแล้วก็มีความสุขอยู่ในโลกที่มิติใหม่ของเรานะคะขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะบ๊ายบาย